วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการทานธรณีสัณฑะฆาต ทานอย่างไรจึงจะได้ประโยชน์สูงสุด จากคำถามที่ว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการเราดีขึ้น ตรงนี้ไม่ยากเลยค่ะนะคะ ในความเป็นจริงก็คือ เพียงแค่อาการที่คุณเคยเป็น เช่น จุก แน่น เรอ ไม่ขับถ่าย หรือถ่ายไม่สุด อาการตรงนั้นมันดีขึ้นไหมในความรู้สึกของคุณ ถ้ามันดีขึ้น เราแนะนำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สุขภาพดี บรรเทาแล้วนะคะ เราก็จะถอยยาออก คำว่าถอยหมายความถึงว่าปกติสมมุติว่าคุณเคยทานธรณีสัณฑะฆาตอยู่ที่ 5 เม็ดนะคะ ช่วงแรกเนี่ยเราจะให้ทานติดต่อกันเนี่ย 5-7 วัน ขึ้นอยู่กับอาการที่เป็นว่าเป็นมากหรือเป็นน้อย แล้วก็ธาตุหนักหรือธาตุเบาดังกล่าวนี้ ในขณะเดียวกันค่ะ เราก็จะคอยติดตามเรื่องของผลในการกินนะคะ ว่ากินแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามที่บอกไหม มันได้ถ่ายไหม1ชุดถ้ายังไม่ได้ถ่ายอาหารเป็นยังไง การนอนหลับพักผ่อนเป็นยังไง ดื่มน้ำเป็นยังไง ตรงนี้ก็คงจะต้องคุยกัน หลังจากที่อาการดีขึ้น บรรเทาเบาบางลงแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อมาก็คือ ผิวพรรณค่ะ ก็จะสดใสขึ้น ปกติแล้วร่างกายนะคะของคนเราที่มีปัญหาการสะสมสารพิษมานานๆ คือระบบขับถ่ายไม่ดีแหละ ว่าอย่างนั้นเถอะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าบางท่านเนี่ยผิวจะหมองคล้ำ คือจะไม่ใส เนื่องจากว่ามันจะมีสารเสียตกค้างในร่างกาย ทีนี้เมื่อสารเสียตกค้างในร่างกายเนี่ยค่ะ ร่างกายเขาก็จะดูดเอาน้ำที่อยู่ในกากอาหารเนี่ยไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทั้งหมด นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่ไม่ค่อยขับถ่ายจึงมีปัญหาเรื่องของผิวพรรณไม่สวย ไม่สดใส ไม่เปล่งปลั่งนะคะ หรือมีลม มีแก๊ส มีผายลมบ่อยๆ เมื่ออาการดีขึ้น ผิวพรรณก็จะใสขึ้น อาการจุกแน่นเสียด ก็จะค่อยๆลดลงตอนนั้นแหละค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะสามารถลดหรือยืดเวลาในการทานออกไป เช่น ที่เคยทานอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ ในช่วง 7 วันแรก ก็อาจจะเป็น 3 วันครั้งหนึ่ง แล้วก็ถอยออกไปเป็น 5 วันครั้งหนึ่ง จนเป็น 7 วันครั้งหนึ่ง เราจะไม่ได้แนะนำให้แบบหยุดทันทีไม่ใช่นะคะ ปกติแล้วร่างกายเนี่ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสอนเขายังไง ตรงนี้เรากำลังสอนให้ลำไส้สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองเราไม่หวังนะคะที่จะให้ยาไปกระตุ้นเขาตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เขาจะต้องขับถ่ายออกมา บางท่านที่เคยทานยาระบายนะคะ แล้วก็เล่าให้ดิฉันฟังเนี่ยปรากฏว่า หลังจากที่พอทานยาระบายไปแล้วเนี่ย แรกๆก็ทานน้อยเม็ดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องเพิ่มปริมาณขึ้น ในขณะเดียวกันวันไหนที่ไม่ทาน วันนั้นคือไม่ถ่าย นั่นคือเรากำลังสอนให้ลำไส้ของเราร่างกายของเราเนี่ย จะต้องถูกกระตุ้นตลอดเวลา นี่เป็นวิธีที่ผิด อยากจะบอกเลยว่าไม่อยากให้ทิ้งธรณีสัณฑะฆาตนะคะ ก็คือว่า ตราบใดที่เรายังทานอาหาร ยังทานเนื้อสัตว์ ทานไขมันอยู่ แม้แต่ว่าบางท่านนะคะจะทานมังสวิรัติก็ตามนะเราจะได้พบนะคะว่าร่างกายก็ยังขับออกไม่หมดอยู่ดี การที่เรามีอุปกรณ์ไปช่วยให้ลำไส้เขาสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด บางท่านจะบอกว่าอาการหายแล้วหยุดเลยได้ไหม เรียนแนะนำอย่างนี้นะคะว่าเหมือนกับเรากวาดบ้านนะคะ ในบ้านเราเนี่ยมีฝุ่นค่ะ แต่ถึงเวลาเราบอกว่าวันนี้ฉันขยันมากเลย ฉันเก็บกวาดเช็ดถูจนเลี่ยมแล้ว ถามว่าอีก1 เดือนเนี่ย ฉันจะไม่ต้องกวาดได้ไหม ลองคิดดูนะคะ ง่ายๆแค่นี้แหละ คือฝุ่นเก่าเนี่ยมันหมดไป แต่ฝุ่นใหม่ที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันก็เกิดอยู่แล้ว ดังนั้นอาหารที่เราทานลงไปแม้ว่าจะไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีไขมันนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราทานไปแล้วเนี่ยค่ะ ร่างกายเขาย่อยเนี่ย มันจะเกิดอนุมูลอิสระ เกิดเถ้าของอาหารตรงนั้น มันก็ยังจะมีสารเสียที่ตกค้างอยู่ การทานธรณีสัณฑะฆาตจึงแนะนำว่าอย่างน้อยๆไม่ได้จริงๆ สัก2 สัปดาห์ครั้งก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เลย ทั้งหมดในวันนี้ก็เป็นการแนะนำเรื่องของการทานธรณีสัณฑะฆาตที่ถูกต้อง เนื่องจากว่าช่วงนี้ค่ะมี FC หลายๆท่านนะคะ ทั้งหนุ่มๆสาวๆที่โทรศัพท์กลับเข้ามานะคะ ทั้งวัยทำงานและก็วัยที่ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วอยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงหลานน่ะนะคะ ก็มักจะถามกันเสมอว่าแล้วทานยังไงทานแค่ไหน วันนี้ก็ได้มานำเสนอกันแล้วนะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลในวันนี้มีประโยชน์ แล้วญาติพี่น้องของคุณหรือคนที่คุณรักหรือว่าเพื่อนของคุณเนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้ ก็ลองแชร์คลิปนี้ไปให้เขาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนของคุณก็จะได้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็โทรศัพท์มาคุยกัน เพื่อที่ว่าดิฉันจะได้ช่วยวางแผน ช่วยแนะนำเรื่องโภชนาการ ช่วยแนะนำว่าคุณควรจะทานหรือไม่ เพราะบางท่านเนี่ยค่ะโทรศัพท์มาบอกเลยว่าอยากได้ธรณีสัณฑะฆาตจะต้องไปซื้อที่ไหน ว่าบางที่ไม่มีจริงๆ แล้วถ้าคลิปนี้ถูกใจใช่เลย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไง ตอนนี้ไม่อยากให้เม้นไว้ใต้คลิปแล้วล่ะค่ะ โทรศัพท์เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้สำหรับในวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ